ไทยซวยแล้วคุณผู้ชมจีนระงับนำเข้าทุเรียนไทย สิบสอง ล้งครับหลังพบสารอันตรายเจือปนครับก่อนจะฟังเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราไว้ด้วยนะครับตื่นเต้นไหมคุณผู้ชมกลัวไหมดูอันตรายไหมจริงๆไม่มีอะไรเลยผมพลาดให้มันตื่นเต้นไปงั้น <laughs> ไม่มีอะไรคุณผู้ชมไม่มีอะไรแค่แบบว่าเออมีสารปนเปื้อนนิดหน่อย สิบสอง ล้งเขาก็ระงับไอ้อันนั้นส่งออกไปเฉยๆนะแต่เขาไม่ได้ระงับทุเรียนไทยเราตกใจพลาดให้มันดูแบบตื่นเต้นใหญ่โตไปงั้นแหละคุณผู้ชมมาคือกรมวิชาการเกษตรคุณผู้ชมสั่งระงับการส่งออกทุเรียนนะครับลงสวน สิบสอง แห่งนะฮะหลังจีนเนี่ยพบว่ามีสารแคดเมียมเนี่ยเจือปนอยู่อันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะเราเนี่ยจะต้องมาดูว่าไอสารแคดเมียมเนี่ยมันไปปนเจือปนได้ยังไงแต่ไอสำหรับเรื่องของการส่งออกอะไรเงี้ยไม่ได้มีผลกระทบอะไรเยอะแยะครับโดยทางกรมวิชาเกษตรเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่ไปเก็บตัวอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดินเอยน้ำเอยแล้วก็แบบปัจจัยการผลิตอื่นๆนะครับในขณะเดียวกันครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยซึ่งรับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ได้บอกว่าตอนนี้ได้มีการสั่งให้กรมวิชาเกษตรเนี่ยนะครับดำเนินการอย่างเด็ดขาดแล้วนะกับเจ้าของลงแล้วก็สวนทุเรียนที่มีสารแคดเมียมปนเปื้อนอยู่เนี่ยซึ่งนำมาสู่กรณีที่จีนเนี่ยตีกลับแล้วก็ระงับการนำเข้าทุเรียนไทยอย่างจริงจังเพื่อยกระดับคุณภาพความเชื่อมั่นทุเรียนไทยและยกระดับราคาที่เกษตรกรขายได้ครับทางนี้คุณผู้ชมหากว่านะครับพบว่ามีการลักลอบนำเข้าทุเรียนจากต่างประเทศแล้วมาสวมสิทธิ์เป็นทุเรียนไทยเพื่อส่งออกเนี่ยการกระทำแบบนี้คุณผู้ชมเป็นการทำลายคุณภาพแล้วก็ภาพลักษณ์ของทุเรียนไทยนะครับจะต้องทำการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดนะโดยเฉพาะกลุ่มที่ปลอมแปลงหรือว่าสวมใบรับรอง จี เอ พี นะโดยจะทำให้มันเป็นคดีอาญาเลยครับเพราะว่าถือเป็นการปลอมแปลงเอกสารทำอย่างจริงจังโดยจะเพิ่มความเข้มงวดแล้วก็บทลงโทษสำหรับผู้ที่กระทำผิดนะครับเพราะว่าทุเรียนที่ส่งออกจีนได้เนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียน จี เอ พี เท่านั้นครับทั้งนี้คุณผู้ชมกรมวิชาการเกษตรนะครับก็ได้สั่งระงับการส่งออกทันทีที่ตั้งแต่ตรวจพบแล้วนะฮะทั้งในส่วนของโรงคัดบรรจุแล้วก็ส่วนที่ระบุแล้วนะครับแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่ไปเลยไปเก็บตัวอย่างทั้งหมดเลยจะดินจะน้ำจะปัจจัยอื่นๆอะไรแบบเนี้ยเพื่อตรวจพบให้ได้นะครับว่าทำไมมันถึงเจือปนอยู่นะซึ่งจากการตรวจสอบตัวอย่างพบว่ามีสารแคดเมียมเนี่ยแต่ไม่ได้เกินมาตรฐานที่ทางการจีนกำหนดนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อกิโลคุณผู้ชมนะดังนั้นเพื่อที่จะหาสาเหตุทุเรียนไทยพบสารแคดเมียมที่ปนเปื้อนในจีนเนี่ยก็เลยต้องขอความร่วมมือไปถึงผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนครับที่จะส่งออกทุเรียนระหว่างวันที่สองถึงสิบหกกันยายนหกเจ็ดเนี่ยต้องนำทุเรียนมาตู้ละห้าลูกนะครับส่งมาตรวจหาสารปนเปื้อนก่อนเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้นำเข้าครับแล้วก็จะนำไปวิเคราะห์หาที่มาด้วยนะไอการปนเปื้อนเนี่ยมันเปื้อนมาได้ยังไงนะโดยผู้ส่งออกเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับในอัตรา แปดร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทรวมค่าขนส่งครับกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็ได้มีการประสานตลาดกลางผลไม้ตลาดมรกตจังหวัดชุมพรเป็นที่เปิดรับตัวอย่างนะครับเพื่อนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุนะครับพร้อมยืนยันว่าแม้ว่าจีนเนี่ยจะมีการแจ้งเตือนนะว่าเออพบสารแคดเมียมเจือปนเนี่ยแต่ว่าจีนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ระงับการนำเข้าทุเรียนจากไทยแต่อย่างใดนะครับโดยทางการจีนและก็ไทยเนี่ยมีการร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดนะแล้วก็ไทยเองเนี่ยก็แสดงความจริงจังในการแก้ไขปัญหานะส่วนกรณีผู้ส่งออกบางรายตั้งข้อสังเกตว่าทุเรียนที่แบบ มีการปนเปื้อนเนี่ยมาจากการแบบสวมสิทธิ์ทุเรียนเวียดนามหรือเปล่าอะไรแบบนั้นกรมทางกรมเองเนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นนี้นะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบหาข้อมูลว่ามันจริงหรือไม่แต่อย่างใดนะครับสำหรับการส่งออกทุเรียนไทยไปจีนตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับส่งออกไปแล้วทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบเก้า ตู้ต่อ shipment นะครับปริมาณก็คือ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบสี่ ตันครับมูลค่ากว่า เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับขณะนี้คุณผู้ชมเหลือผลผลิตในพื้นที่ภาคใต้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคาดว่าสิ้นปีนี้ไทยจะส่งออกทุเรียนเนี่ยได้มูลค่าเกิน หนึ่งแสนล้านบาทนะครับส่วนในปี หกสิบหก คุณผู้ชมไทยเนี่ยส่งออกทุเรียนไปจีนจำนวน ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตู้ต่อ shipment นะครับปริมาณกว่า เก้าแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ตันมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาทเลยครับ